ทราบหรือไม่คะว่าดื่มน้ำอัดลมก่อนตรวจ ATK แบบน้ำลาย สามารถทำให้ขึ้น สอง ขีด ทั้งๆที่ไม่ได้ติดเชื้อได้นะคะ สวัสดีค่ะ หมอน้ำผึ้งค่ะ เนื่องจากว่าข่าวนี้เป็นข่าวที่แพร่หลายอยู่ในโลกออนไลน์นะคะ หมอก็เลยไปหาข้อมูลว่าจริงเท็จอย่างไรค่ะ ก็ได้ไปพบผลการศึกษาวิจัยนะคะ จากประเทศอังกฤษค่ะ พบว่าเขาได้นำเครื่องดื่มนะคะ สิบสี่ soft drink กับ สี่ ผลิตภัณฑ์ที่ให้ความหวานมาค่ะ หลังจากตรวจ ATK ด้วยน้ำลายก็พบว่าให้ผลบวกลวงค่ะ ทั้งๆที่ไม่ได้ติดโควิดนะคะ กับ สอง ค่ะ นั่นก็คือผลงานวิจัยนะคะ จากประเทศเยอรมันค่ะ โดยผู้วิจัยจากประเทศเยอรมันเนี่ยเขานำน้ำอัดลมนะคะ รวมทั้งเครื่องดื่มที่มีแก๊สค่ะ รวมถึงวอสก้าวิสกี้แล้วก็บรั่นดีด้วยค่ะ พบว่าเนี่ยให้ผลบวกลวงนะคะ ตามภาพนี้เลยค่ะ ดังนั้นนะคะก็เลยเขาก็เลยสรุปเบื้องต้นว่าน่าจะเกิดจากกรดด่างนะคะของน้ำเหล่านี้เนี่ยทำปฏิกิริยาค่ะ กับแอนติบอดีที่เคลือบอยู่นะคะบน ATK ให้มันเปลี่ยนไปนะคะ ดังนั้นค่ะจากผลงานวิจัยนะคะของประเทศอังกฤษเนี่ยเขาก็เลยแนะนำค่ะเพื่อความได้ผลที่เที่ยงตรงนะคะ แนะนำว่างดเว้นนะคะ หรือว่าหลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าที่มีแก๊สนะคะ หรือน้ำอัดลมค่ะ อย่างน้อย สามสิบ นาทีก่อนตรวจนะคะ แบบน้ำลาย หรือให้ตรวจ ATK แบบน้ำลายนะคะ ตอนเช้าเลยค่ะ ก่อนกิจกรรมอื่นใดเลยนะคะ ตื่นเช้ามาก็ตรวจเลยค่ะ เช่นเดียวกับอีกข่าวหนึ่งนะคะ นั่นก็คือหลังจากกินท่อมค่ะ ก็สามารถทำให้ ATK เป็นลบได้นะคะ อย่างไรเพื่อนๆก็ลองมาแชร์กันนะคะ